สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์ลองเข้ามาเช็คดวงของคุณได้นะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องเครียดหรือจริงจัง เพราะว่าทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี Line นะคะ Nunyuwadee นะคะ ก็จะเป็นการทำนายโดยใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่ง ดาวอาทิตย์นะคะของคุณเนี่ยตอนนี้ไป อยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะโฟกัสเรื่องงานนะคะมากเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่คิดเรื่องงาน ขยันทำงานนะคะ หรือขยันหางานมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ ดวงเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ตัวเนี่ยนะคะเกาะกับงาน เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามเนี่ยดวงของคุณเนี่ยจะต้องมีงานทำได้งานทำมีงานบางอย่างเข้ามาให้ได้ทำได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นนะคะ เรื่องงานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ตกงานไม่มีงานทำเนี่ยนะคะจะมีเหตุนะคะบางอย่างให้คุณมีงานให้ได้ทำมีงานเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะเพราะดวงเนี่ยมันต้องมีงานทำ หรือเป็นช่วงที่ฝักใฝ่เรื่องงานหางานได้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะหรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะงานที่มันมีปัญหาหรือมันมีเรื่องยุ่งยากใจทางการงานเนี่ย ดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าปัญหาต่างๆทางการงานตรงนั้นเนี่ยจะคลี่คลายเบาบางลงไปในที่สุดนะคะรวมไปถึงคุณจะ ค้นพบช่องทางใหม่ๆทางการงานเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสเกิดในเรื่องของอาชีพใหม่ๆเข้ามาแนวคิดใหม่ๆทางการงานเข้ามาหรือคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณได้ได้ลองทำให้คุณได้ริเริ่มหรือมีสิ่งใหม่ทางการงานให้คุณ ได้ศึกษาค้นคว้านะคะหรือพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองทางการงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะก็ เรื่องงานเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความใจร้อนอยู่บ้างนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะใจร้อนหรืองานบางอย่างที่คุณดำเนินอยู่มันมีโอกาสที่จะทำงานเสียทำงานผิดพลาดได้ง่ายนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะ เขียนงานผิดนะคะเซ็นงานผิดสั่งงานผิดอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำเนินการใดๆทางการงานคุณต้องรอบคอบให้ดีนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องงานต้องอยู่ในมุมที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะแม้งานเดิมจะไม่ดีอย่างไรก็ตาม ยังงานตัวนั้นจะขยับตัวดีขึ้น หรือจะแปลว่าคุณได้อาชีพใหม่ได้งานใหม่เกิดสิ่งใหม่ทางการงานไปเลยก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ต่อมานะคะในเรือนการงานเนี่ยนะคะของคุณก็มีดาวพุธนะคะแล้วก็ดาวราหูอยู่ในเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร การพูดคุยกับคนหมู่มากเนี่ยถือว่า งานตรงนี้ยังอยู่ในมุมที่ดีนะคะยังไปได้สวยนะคะ ดาวพุธของคุณเนี่ยนะคะที่ไปอยู่ในเรือนกัมมะนะคะก็ไป ร่วมกับไปอยู่ในภพของกระดุมพระด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย วาจาหรือคำพูดของคุณเนี่ยสามารถที่จะก่อทรัพย์หรือก่อเงินก่อทองได้ หรือปากเรียกทรัพย์เข้ามาได้นะคะท่านสมควรเขาเรียกว่าใช้วาจาใช้คำพูดนะคะใช้วาทศิลป์ต่างๆเนี่ยในการทำงานนะคะหรือสามารถที่จะเรียกทรัพย์สินเรียกเงินทองเข้ามาให้กับดวงของคุณได้นะคะปากเรียกทรัพย์นั่นเองนะคะก็คือต้องพูดจาในแง่ที่บวกพูดแต่สิ่งดีๆนะคะให้กับตัวเองนะคะจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับดวงด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนดาวการงานเนี่ยนะคะมีดาวราหูซึ่ง อยู่ในเรือนการงานของคุณเนี่ยก็ทำอะไรในช่วงนี้ก็อย่าเด่นเกินไปนะจะมีคนอิจฉาตาร้อนมีคนริษยานะคะหรือเรื่องงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ถูกกลั่นแกล้งทางการงานถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูก ถูกโกงบางอย่างทางการงานก็ได้นะถูกหลอกบางอย่างก็ได้เกิดขึ้นนะคะ คือไม่ว่าคุณจะดำเนินการใดๆในเรื่องของงานเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะถูกขโมยงานอย่างนี้ก็ได้ถูกกลั่นแกล้งทางการงาน หรือรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นมีเหตุให้มีการวิวาทะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเขาพูดจาไม่เข้าหูเราเราพูดจาไม่เข้าหูเขานะคะจะมีเหตุจัดฉากให้คุณต้องมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ตัวกับสังคมที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงในเรื่องของการวิวาทะการขัดแย้งการปะทะกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะมีดาวเกต เยาะรอยอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะ มีรายได้บางอย่างเข้ามานะคะมีช่องทางในเรื่องของการเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน นะคะ ดวงเนี่ยนะคะมีโอกาสมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อ หรือทำงานด้านการต่างประเทศนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะ ในด้านการเงินตรงนี้มีโอกาสอยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือยังอยู่ในมุมที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องเงินโดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ดวงเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมี รายได้เข้ามามากกว่า หนึ่งถึงสอง ช่องทาง หรือมีรายได้หรือมีรายรับเข้ามาเพิ่มจากที่เป็นอยู่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ยังไงก็แล้วแต่ในช่วงนี้คุณไม่ไม่ขัดสนเรื่องเงิน ยังถือว่าการเงินยังมีเข้ามา ยังพอที่จะเอาไว้ใช้จ่ายนะคะ สุขภาพชาวราศีสิงห์นะคะ คุณต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบน้ำในหูไม่เท่ากัน การวิงเวียนศีรษะฝีหนองน้ำเหลืองหน้ามืดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับมดลูก แล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะคะ ต้องดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึง พูดถึงในเรื่องของโชคนะคะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ดาวลาภะของคุณเนี่ยก็มีดาวศุกร์กับดาวอังคารอยู่ใน อยู่ในเรือนลาภะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โชคของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมาจากเพื่อนบางคน นะคะ เพื่อนที่สนิทกับคุณ เพื่อนที่คุณสนิทสนม เพื่อนที่เกื้อกูลกันเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสมีโชคจากเพื่อน เหล่านั้นนะคะ เช่นคุณอาจจะเอาอายุของเพื่อนไปเสี่ยงโชค ท่านใดที่ชอบเล่นหวยนะ ก็ลองเอาอายุเพื่อน เพื่อนที่ดี เพื่อนที่คุณสนิทชิดเชื้อกัน เพื่อนที่ไว้ใจกันนั่นแหละนะคะ เอาวันเดือนปีเกิดเขาไปเสี่ยง เอาอายุเขาไปเสี่ยงนะคะ หรือจะแปลว่าคุณได้โชคในเรื่องของมีมิตรที่ดีนะคะ มีมิตรที่จริงใจกับคุณนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มีรักก่อทุกข์นะคะ คบหากับใครมีโอกาสที่รักไม่สมหวังนะคะ เจอคนที่เขาไม่ได้รักคุณจริง หรือเจอคนที่เขาไม่ได้จริงจังกับคุณนะคะ หรือคุณไปคาดหวังในเรื่องความรักมากเกินไป จนมีเหตุให้คุณต้องผิดหวังหรือมีความทุกข์อกทุกข์ใจในความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเป็นไปได้ ให้เอาใจไปโฟกัสในเรื่องอื่นจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าความรักไม่โดดเด่นนะคะ ไม่ ไม่ได้แฮปปี้หรืออะไรนะคะ ต่อมาสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในเรือนปัตตนิก็มีดาว มีดาวพฤหัสบดีกับดาวจันทร์อยู่ในมุมอยู่ในเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีโครงการใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆกับคู่นะคะ หรือคุณกับคู่มี มีโอกาสที่จะมีธุรกิจทางการงานร่วมกันนะคะ มีความเขาเรียกว่ามีการสร้างเนื้อสร้างตัว มากขึ้นนะคะ พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ วางแผนชีวิตกันมากขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือจะแปลว่าคุณกับคู่เนี่ยวางแผนในเรื่องของการที่จะมีบุตรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในทิศทางความรักของคนมีคู่ก็ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อน มีมือที่สามเข้ามาด้วยนะคะ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะยุ่งหรือไม่ยุ่งนะคะ หรือถ้ามีรักซ้อนมีมือที่สามเข้ามาทางแฟนคุณเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของแฟนคุณแล้วแหละว่าเขาจะยุ่งหรือไม่ยุ่งด้วยเช่นกัน หลักๆแล้วการทำนายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ